สวัสดีครับผม ouandius วันนี้ผมจะมาอธิบายการสร้างแผนที่ไปที่ New Game การเลือก map แล้วก็เลื่อนไปที่ปุ่ม Advanced Generation ตรงนี้เราก็กดเข้าไป World Seed เนี่ยปล่อยว่างไว้ Review Quality กำหนดความละเอียดตัวอย่างแผนที่ World Size คือขนาด Generate Map ขึ้นมา เริ่มตั้งแต่ 2,000 ตารางเมตร จนถึง 10,000 ตารางเมตร ยิ่ง map ใหญ่ยิ่งสร้างนาน เดี๋ยวผมจะลองเล็กๆให้ดู Town คือเมือง ต่อมาคือ Wilderness Point จุดที่น่าสนใจ พวกสิ่งก่อสร้างที่ตั้งอยู่เดี่ยวๆในป่านั่นแหละ ต่อไปเป็น River แม่น้ำ Crater ปล่องภูเขาไฟหรือหลุมอุกกาบาตส่วน Crack คือรอยแยกของพื้นดิน และ Lake คือทะเลสาบมาทางด้านขวา Plain คือพื้นที่ราบ Hill คือหุบเขา แล้วก็ Mountain คือภูเขา ต่อไปเป็น biome ต่างๆ มี snow มีป่าสน ทะเลทราย และดินแดนรกร้าง หลังจากเราตั้งค่าเสร็จแล้ว มีอย่างหนึ่งที่ต้องจำคือของ map จะอยู่ตรงนี้ นี่ อ่ะ generate โอเค ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว เป็นแผนที่ที่เป็นตัวอย่าง ตรงนี้ที่เห็นนี่คือเมืองจุดต่างๆ นี่คือ Wilderness Point อันนี้คือ Crater หลุมอุกกาบาตหรือปล่องภูเขาไฟ รอยแยก แล้วก็มีแม่น้ำ มีทะเลสาบ อันนี้คือตัวอย่างการสร้างแผนที่